วันนี้เนี่ยคืออยู่กันที่อัสสัมชัญนะครับ อัสสัมชัญโคราชก็คือเป็นโรงเรียนเก่าเราที่เราร่ำเรียนกันมานะครับ วันนี้เรามาตะเวนกินแล้วกันข้างโรงเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวแวะเดี๋ยวแวะทุกร้านเลยว่าปกติสั่งอะไรบ้างร้านไหนเออไป ตอนนี้เราอยู่กันที่ ข้างโรงเรียนแล้วติดโรงพยาบาลเซนต์แมรี่เนี่ยฝั่งนู้นเป็นโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ ปกติกินน้ำตรงนี้เนี่ยก็คือจะสั่งเป็นยกล้ออ่าเป็นโอเลี้ยงยกล้อเอายกล้อแก้วหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเอานะครับ สั่งแบบนี้แล้วก็หาของกิน มีขนมจีน ขนมจีนมี ยำมาม่าเนี่ยยำมาม่ายำมาม่านี้กินตั้งแต่ประถม สมัยก่อนให้แม่มาซื้อให้นะครับนี่ ร้านข้าวร้านประจำ ร้านประจำ แล้วเอาหมูสับผสมเครื่องในแล้วก็เอาไก่แซ่บครับ นี่นี่ครับ เอ๊ะเมื่อก่อนผมกินอะไรวะปูอัดเออ เอาปูอัดไม้หนึ่งครับลุงรูดรูดลงนี่เลยเออ ครับ เออรูดเลยเลยเออ นี่ครับสิบบาทไม่ไม่เป็นไรครับ สิ่งที่ได้วันนี้ จริงๆปกติผมจะสั่งอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อันนี้นะครับไม่มีไข่ดาวไม่มีหมูสับ แต่หลังกล้องจะกินก็โอเคเราก็จะกินส่วนของเรา เครื่องใน เนี่ย อืม โคตรคลาสสิกอ่ะ อืม อืม เด็ดดวง อืม โคตรดี ครับ <coughs> ยี่สิบห้าครับครับ นี่ เฮ้ยเมื่อก่อนป้าไม่ตีฟองใช่ไหมเนี่ย เหรอ ทำไมผมไม่คุ้นว่าป้าตีฟองด้วย
จบไปหลายปีแล้วคือ
<laughs> อุ้ย แรงเลย
จบไปกี่ปีแล้ว
ไปสองเองบ้า เมื่อเมื่อก่อนไม่คุ้นไงเหมือนเมื่อก่อนป้าลาดไง ตอนนี้ไม่ตีฟองขึ้นมาเหนือนี่โอ้ ขอบคุณครับป้า นี่คลาสสิก ซองเดียวพอแล้วเติมไก่สองชิ้นนี่
ใส่พริกใส่ผักนะคะ
ใช่ครับ
มันอยู่ในถุงแล้วมึงจะโดดออกถุงอีกอะ
นี่นะนี่ ผักผักเนี่ย ขอไก่สองชิ้นนะครับ
ได้ค่ะ
ขอน้ำเพิ่มหน่อยนะครับ
สามสิบบาท
นี่แหละ
มีไว้มีไว้ของพี่ค่ะเข้าใจไหมจ๊ะ
สิ่งที่ทำให้เราโตมาได้ ถึงทุกวันนี้นะฮะ แล้วเพิ่มไก่อีกสองชิ้น นี่ อุ้ย ปกติผมไม่ใส่ถุงนะ แต่นี้เผื่อเอามาใส่ขยะด้วย วันนี้กิน มากกว่าที่เคยกิน ปกติเนี่ยผมก็จะเลือกว่าระหว่างข้าวกับมาม่าว่าจะเลือกอะไร นี่เลือก สองอย่างเลย ถ่ายทุกคนดู นี่นะฮะ <coughs> เอางี้ ต้องเปิดด้วยน้ำซุปก่อน น้ำซุปก่อน น้ำซุปก่อน อย่างเงี้ย เนี่ย โอ้โห มันโคตรได้ ดู เส้นร้อนๆ อืม และนี่คือ ไก่ไม่มีกระดูกที่เราแอดเพิ่มมาสองชิ้น เป็นพื้นฐาน เมื่อกี้รุ่นน้องเขาก็สั่งไป แอดไก่สองชิ้น ถูกต้อง แต่น้องเขากินสองห่อเลยกู โอเค กูยอมใจตอนกูอยู่นั้น กูก็กินห่อเดียว เพราะว่าเราก็ต้องประหยัดนะ อืม อืม โคตรได้ ต้องชุ่มๆน้ำหน่อย อันน่ะ ชุ่มๆน้ำหน่อย อืม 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 น้ำนี้มันก็มีความ อยู่ระหว่างยำ อยู่ระหว่างซุป อะไรเงี้ย มันอาจจะเปรี้ยวปลอมๆจาก ไอ้มะนาวขวดเขาหน่อยนะ แต่ว่า แม่ง ไม่ต้องแพ้ควายความนัวความเค็มนี้ อืม แล้วมีไก่สับลอยๆอ่ะ ตายจริงๆ และใครไม่กินผักนะเสียดายมากนะ เนี่ย กะหล่ำเขาแบบ อืม โคตรได้ รสที่คิดถึง โคตรนัว นี่นะครับ ปกติผมจะกินแค่กะทินะ นี่วันนี้มีสตรอเบอรี่ด้วย ว้าย อืม ไอ้ลองสตรอเบอรี่ นี่ราดนมข้นมาด้วย นี่ ราดนมข้นก็จะเยิ้มๆหน่อย อืม ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ หอมๆหน่อย แต่จะมีความมันๆนัวๆนะ อืม อันนี้ชิ้นละห้าบาท เบิร์นไฟสิบบาทโอเคครับ ซูชิครับทุกคนอันนี้ห้าสิบบาทกล่องนี้ ก็อุ้ยหลากหลายเยอะมากชิ้นละห้าบาท จับต้องได้นะปกติชิ้นละสิบบาทนะที่เจอมีห้าบาทนะโรงเรียน ปกติไม่ค่อยกินซูชิแล้วสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีด้วยมอต้นอ่ะ ไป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 เดี๋ยวไปกินในรถกันเดี๋ยวผมขอซื้อของทอดแป๊บนึง เป็นไฟขึ้นยังอะครับ หมดแล้วเหรอครับอ๋อโอเคงั้นชีสบอลขายยังไงครับ เอาสองลูกครับ
ใส่ซอสไหมคะ
เอ่อไม่ครับ ขอบคุณครับ มะละกอเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้กินเลย นี่มา ขึ้นรถละ ชีสบอลนี่ นะฮะปกติผมจะ กินน้อยมากนะชีสบอลส่วนใหญ่จะไปกินด้านหน้าช่วงม.ปลาย แต่ม.ต้นไม่ค่อยกินแต่วันนี้เห็นมันยืดดี เห็นน้องเขากินแล้วยืดดีแต่ก็ไม่รู้ว่าของเรายืดไหมนะครับมาลองดูกัน อือหือไม่ยืดครับ ชิบหายละ ไม่เป็นไร แก้มือได้แก้มือได้เรามีสองชิ้น หนึ่งสองสาม ไม่ยืดโอเค ไปจบแยกย้าย <laughs> ซูชิชิ้น อ๋อไม่มีตะเกียบแต่มีเป็นไม้ไม้นี่มาให้ ตกใจหมดเลยนึกว่ามีอะไรมาให้จิ้มละ เห็นนะฮะ มา ซูชิเรา ชิ้นละห้าบาท นี่ห้าบาทหมดเลยยกเว้นนี่สิบบาทนี่ห้าบาทหมดเลยเหรอนี่ปลาหมึกส่วนใหญ่ถ้าร้านแบบนี้ผมจะชอบกุ้งกับปลาหมึก นี่ ปลาหมึก อื้อหือ เข้มข้น ไปเร็วๆกับผลไม้ต่อเลยผลไม้วันนี้เป็นมะละกอ สามสิบบาท สีแบบ ดูฉ่ำวาวอ่ะ อืมโอ้โห หวานมาก ทีน้ำตาลไปเนี่ย อืม แม่งหวาน แม่งหวานเกินผลไม้แป๊บนึงนะ กูไม่ได้หวังให้มันหวานกว่าอีอีไอติมกะทิเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ อือหือ มึง ถ้ามึงมาปุ๊บแล้วแบบเจอมะละกอสีนี้นะมึงสั่งเลย นี่ห้าหวานกว่าไอติมอีกเนี่ย อืม อร่อยจริง ประมาณนี้นะครับทุกคน มาชิวๆกันวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับหนุ่มหน้ามนครับ โอ้โหหวาน ไปครับจบแยกย้าย